เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับเดี๋ยวผมมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้สภาพกิ๊บกิ๊บครับเดิมๆโรงงาน เดิมยันแม็กนะครับเป็นรถบ้านครับรถบ้านแท้ๆไม่เคยเป็นแท็กซี่ครับดูที่หมวดทะเบียนก็ได้หมวดทะเบียนเก่าเดิมครับ ถ้าเป็นแท็กซี่เปลี่ยนมาเป็นรถบ้านก็ต้องจดใหม่นะครับจะมีตัวเลขนำหน้าตัวอักษรแต่คันนี้เป็นหมวดเดิมไม่มีจดใหม่ครับรถบ้านแท้แน่นอน กระจกไฟฟ้า ประตูระบบเซ็นทรัลล็อกเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นบอดี้สวยไม่มีชนหนักเดิมๆบางๆสวยเงาฉ่ำรอบคันแล้วราคาถูกด้วยนะครับ คันนี้ 79,000 บาทครับรถบ้านนะครับ 79,000 บาท 1.6 ตัว G พร้อมใช้กันได้เลยก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกเลือกซื้อกันประจำทุกวัน แต่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย เกียร์ออโต้เลยนะครับกระจกไฟฟ้า ทั้ง4บานครับใช้ได้ครบ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสด้วยพวงมาลัยมีแอร์แบ็ก เล่มเอกสารครบ คันนี้อยู่เมืองฉะเชิงเทราเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ไปดูไปทดลองขับกันก่อนได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ